ในมุมของทางคุณสกอตต์เบสเซนต์นะคะรัฐมนตรีคลังของสหรัฐเองให้สัมภาษณ์กับทาง ซี บี เอส News ค่ะว่า ตอนนี้ภัยคุกคามเรื่องของภาษี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อสินค้าจีนได้ถูกยกเลิกไปแล้วเพียงแค่ keyword แค่ประโยคนี้ประโยคเดียวนะคะ ก็ทำให้ในแง่ของสถานการณ์การลงทุนทั่วโลกหรือแม้กระทั่งภาพรวมนะคะบรรยากาศทางการค้าคลี่คลายเป็นอย่างมากเลย แล้วระบุด้วยค่ะว่าจีนมีแนวโน้มจะกลับมาซื้อถั่วเหลืองจากสหรัฐในปริมาณที่มากด้วย และอาจจะเสนอให้เลื่อนการใช้มาตรการควบคุมแร่หายากออกไปชั่วคราว ซึ่งจีนเองเนี่ยอาจจะเลื่อนข้อจำกัดด้านแร่หายากออกไป หนึ่ง ปีเลยค่ะ เพื่อใช้เวลาตรงนี้เนี่ยมาทบทวนมาตรการใหม่ๆ ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่สำคัญที่ช่วยลดความตึงเครียด ด้านอุปทานในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีระดับสูงด้วย ซึ่งเบเซนต์เองก็ได้กล่าวว่าผู้นำทั้งสองประเทศทั้งโดนัลด์ทรัมป์แล้วก็สีจิ้นผิงกำลังจะเตรียมพบกัน เพื่อสรุปข้อตกลงฉบับสมบูรณ์ ก็คาดว่าจะครอบคลุมประเด็นเหล่านี้เดี๋ยวไปดูกันว่ามีประเด็นอะไรบ้างนะคะ เรื่องแรกขยายข้อตกลงทางภาษี เรื่องที่สองจะต้องหาทางออกในประเด็นการขายแอปพลิเคชัน TikTok และที่สำคัญค่ะ รับประกันการส่งออกแร่หายากหรือว่า Rare Earth Magnet ซึ่งเป็นอุตสาหกรรมเป็น product ผลิตภัณฑ์นะคะที่จำเป็นต่อการผลิตชิปและเครื่องยนต์เจ็ตด้วย